สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จอภิบาลสัตบุรุษนอกประเทศณฮังการีทรงกระตุ้นให้เปิดใจรับผู้คนประเทศอื่นและเจริญขึ้นในความเป็นพี่น้องกันเพื่อมุ่งสู่สันติ เช้าวันศุกร์ที่ 28 เมษายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จอภิบาลสัตบุรุษนอกประเทศครั้งที่ 41 ณ ฮังการีทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยมความว่า ข้าพเจ้ามาเยือนฮังการีในฐานะผู้จาริกและมิตรสหาย บูดาเปสต์ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงทั่วทั้งยุโรปและภาวนาว่าในความเป็นเอกภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยุโรปจะต้องเป็นบ้านแห่งสันติสุขและเป็นประกาศกแห่งการต้อนรับในยุคของเรา จากนั้นทรงเตือนใจคณะทูตานุทูตและภาคประชาสังคมว่า ประเทศและเมืองหลวงของท่านมีทั้งประวัติศาสตร์แห่งความเจ็บปวดความงดงามและการต้อนรับซึ่งสะท้อนถึงคำสอนของพระคริสต์ บูดาเปสต์ร่ำรวยไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นเมืองแห่งสะพานเชื่อมต่อและเป็นเมืองแห่งนักบุญ ต่อมาพระองค์เสด็จพบปะบิชอปและนักบวชชายหญิงทรงเรียกร้องให้ใช้พระหรรษทานในการใช้วิจารณญาณเพื่อนำเราให้เกาะติดยุคสมัยด้วยใจกว้างตามอย่างพระวรสารและด้วยจิตวิญญาณของประกาศก ในฮังการีมีความท้าทายบางอย่างซึ่งคุกคามครอบครัวและเยาวชนแต่กระนั้นพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ทรงบอกว่าความท้าทายเหล่านี้เองก็สามารถช่วยพระศาสนจักรได้เนื่องจากมันเปิดโอกาสให้เราเสริมสร้างความเชื่อให้เข้มแข็งและเข้าใจประเด็นร่วมสมัยต่างๆได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระศาสนจักรที่เราต้องนึกหวังไว้จะต้องเป็นพระศาสนจักรที่สามารถจะรับฟังซึ่งกันและกันได้สารเสวนากันได้และดูแลใส่ใจผู้ที่เปราะบางที่สุดได้ต้องเป็นพระศาสนจักรที่ให้การต้อนรับทุกคนและกล้าที่จะเป็นประกาศกนำสารแห่งพระวาจาไปสู่ทุกคน เช้าวันที่2ในบูดาเปสต์เสาร์ที่ 29 เมษายนพระองค์เสด็จเยี่ยมศูนย์เด็กตาบอดและพิการเป็นการส่วนพระองค์ทรงแบ่งปันว่านักบุญฟรังซิสพยายามโอบรับความเป็นจริงของชีวิตเสมอท่านทำบางสิ่งเพื่อพัฒนาชีวิตของผู้อื่นโดยไม่พยายามหลีกหนีความเป็นจริงพระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อรับความจริงอย่างที่มันเป็นและแบกรับมันต่อไปและนี่จะต้องเป็นเป้าหมายของคริสตชนทุกคน
E questo è Evangelo puro.
จากนั้นพระองค์เสด็จพบปะกลุ่มผู้ลี้ภัยและผู้ยากไร้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากสมาคมแคทอลิกณวัดนักบุญเอลิซาเบธพระองค์ตรัสว่า ความเชื่อที่แท้จริงท้าทายเราให้เผชิญหน้ากับผู้ยากไร้และพูดจาด้วยภาษาแห่งรัก ทรงรู้สึกประทับใจในเรื่องราวต่างๆของประจักษ์พยานและทรงสะท้อนคำให้การของโอเล็กและครอบครัวผู้ซึ่งหลบหนีความน่าสะพรึงกลัวของสงครามมาจากยูเครนพระองค์ตรัสว่าการเดินทางสู่อนาคตของพวกเขานำพาพวกเขามายังฮังการีและเริ่มต้นด้วยการเดินทางแห่งความทรงจำเพราะโอเล็กจดจำการต้อนรับอันอบอุ่นที่เขาได้รับในฮังการีเมื่อหลายปีก่อนได้ครั้งเมื่อเขาเข้ามาทำงานที่นี่ในฐานะพ่อครัว
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
ต่อมาพระองค์เสด็จเยี่ยมชุมชนกรีกคาทอลิกณวัดพระมารดาผู้พิทักษ์ที่อยู่ใกล้ๆ โอกาสนี้ทรงร่วมสวดภาวนากับชาวคาทอลิกจารีตไบแซนไทน์พระศาสนจักรกรีกคาทอลิกของฮังการีได้รับการจัดระเบียบใหม่โดยพระสันตะปาปาฟรังซิสเมื่อวันที่ 20 มีนาคมปี 2015 และยกระดับขึ้นเป็นพระศาสนจักรเมืองใหญ่ บิชอปกรีกคาทอลิกในฮังการีเป็นสมาชิกของสภาบิชอปฮังการีที่มีสิทธิ์ออกเสียงโดยเจตนา จากมุมมองทางกฎหมายสถานะพระศาสนจักรเมืองใหญ่ทำให้พระศาสนจักรกรีกคาทอลิกเป็นอิสระโดยสมบูรณ์จากพระศาสนจักรละตินท้องถิ่นไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆเกี่ยวกับความเป็นเอกภาพทางศาสนากับพระสันตะปาปา ที่สุดทรงปิดท้ายพระภารกิจวันที่2ด้วยการเสด็จพบปะเยาวชนณสปอร์ตอารีนาในบูดาเปสต์ทรงกระตุ้นพวกเขาให้ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ให้สูงดังนั้นการลงทุนในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเราจะต้องฝึกสนทนากับพระเยซูผู้ทรงเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมที่สุดเอาชนะความหวาดกลัวให้ได้และก้าวไปข้างหน้าพูดคุยกับพระเยซูเจ้าเพื่อนและพี่ชายที่แสนดีของพวกเราอยู่เสมอ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะฝากสิ่งต่างๆไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์พวกลูกทุกคนล้วนมีค่าทั้งสำหรับพระเยซูและสำหรับพ่อด้วย จงจำไว้ว่าไม่มีใครสามารถจะแทนที่พวกลูกได้ทั้งในประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรและของโลกและ ไม่มีใครสามารถจะทำในสิ่งที่มีแต่เพียงลูกเท่านั้นที่ทำได้
Benedicat vos Et Spiritus Sanctus. Amen. E pregate per me.
เช้าวันสุดท้ายในบูดาเปสต์พระองค์เสด็จเป็นประธานมิสซาวันอาทิตย์ณจัตุรัสโคซุสลายอสทรงนำพิจารณาภาพลักษณ์ของผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่ส่งแกะออกไปข้างนอกเพื่อเป็นประจักษ์พยานถึงพระวรสารพระองค์ตรัสว่า ผู้เลี้ยงแกะที่ดีจะสละชีวิตเพื่อฝูงแกะของตน พระเยซูเจ้าเป็นเหมือนดั่งคนเลี้ยงแกะที่ออกตามหาฝูงแกะ พระองค์เสด็จตามหาเรายามเมื่อเราหลงทาง และเหมือนดั่งคนเลี้ยงแกะ พระองค์จะเสด็จมาช่วยเราไว้ให้รอดพ้นจากความตาย
Al pastore.
จากนั้นจึงทรงเรียกร้องบิชอป นักบวช และทุกคนที่เป็นผู้เลี้ยงแกะในพระศาสนจักร เปิดประตูให้กว้างเข้าไว้ส่วนฆราวาส ครูคำสอน ผู้ทำงานอภิบาล และผู้นำทางการเมืองและภาคสังคม ก็จงเปิดประตูด้วย เปิดมันให้กว้างและเข้ามีส่วนร่วม เพื่อช่วยฮังการีให้เติบโตขึ้นในความเป็นพี่น้องกัน นี่คือหนทางสู่สันติภาพ ดังนั้นอย่าท้อถอยและจงระลึกไว้เสมอว่าพระเยซูผู้เลี้ยงแกะที่ดีจะทรงเรียกชื่อเราทีละคนและจะทรงใส่พระทัยต่อเราด้วยความรักอันอ่อนโยนอย่างไม่มีสิ้นสุด
Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
พระภารกิจสุดท้ายในบูดาเปสต์คือการเสด็จพบปะนักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ และผู้แทนด้านวัฒนธรรมของฮังการี ณ มหาวิทยาลัยแคทอลิกทรงกระตุ้นพวกเขาให้ถ่อมตนและระลึกไว้เสมอว่าความรู้คือความจริง และความจริงก็คืออิสรภาพ โดยในคำปราศัยพระองค์ทรงเน้นไปที่การได้มาซึ่งความรู้ อันจะนำมาซึ่งการเพาะหว่านเมล็ดพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะหยั่งรากลึกลงในผืนดินแห่งความจริง และเกิดดอกออกผลอันอุดมสมบูรณ์ โรมาโน กวาดินีนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่และผู้มีความเชื่อลึกซึ้งยืนยันว่าความรอบรู้มีอยู่สองแบบ แบบแรกนั้นมีความอ่อนโยน คือความรอบรู้ที่สัมพันธ์กันกับความเชี่ยวชาญ มันคือกฎของการรับใช้ที่เกิดขึ้นจากความเป็นไปได้ตามธรรมชาติ ซึ่งไม่ละเมิดขอบเขตที่กำหนด ส่วนอีกแบบ
Benedicat vos omnipotens Deus,
เป็นความรอบรู้ที่ไม่ใช่การตรวจสอบแต่
Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
เป็นการวิเคราะห์
Amen.